ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม YouTube นะครับจากเว็บ Honda Certified Used Car รถใช้แล้วคุณภาพดีนะครับรถสวยไมล์น้อยครับวันนี้เล็กมารีวิวเป็นตัว Honda City นะครับไมล์น้อยมากเลยครับไมล์อยู่ที่ 23,000 กิโลนะครับไมล์แท้นะครับการันตีจากโชว์รูมเลยครับรุ่นย่อยนะครับตัวนี้เป็น 1.5 SV นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดเลย Honda City นะครับรถเป็นรถปี 2013 นะครับ ราคาตอนนี้นะครับเราตั้งไว้อยู่ที่ 375,000 บาทนะครับลูกค้าประวัติเครดิตดีสามารถจัดเต็มได้เลยครับใช้เงินไม่เกิน 10,000 บาทครับสามารถ ออกรถ City คันนี้ได้นะครับลูกค้าครับเดี๋ยวเล็กพาดูรอบๆคันนะครับว่าตัว City รุ่นท็อปคันนี้มีอะไรที่โดดเด่นบ้างครับ ครับ ถ้าเป็นรุ่นท็อปนะครับ จะมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ กระจกมองข้างนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วนะครับลูกค้าครับสภาพสวยมากเลยครับเป็นรถมือเดียวครับลูกค้าเลขไมล์แท้นะครับการันตีได้เลยครับ ของทางเราตรวจเช็คเรียบร้อยครับ รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับลูกค้า ครับ รุ่น City คันนี้นะครับ เติมน้ำมันได้เป็น 9195 E20 นะครับ สภาพสวยมากเลยครับ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change นะครับสังเกตจากไฟ ท้ายได้เลยนะครับจะเป็น2ก้อนนะครับ ครับมาชมห้องสัมภาระท้ายนะครับ ห้องสัมภาระท้ายกว้างนะครับใส่ของได้เยอะครับสะอาดด้วยครับ รถเดิมๆเลยนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับสังเกตเห็นมาร์กตรงนี้ได้นะครับสองข้างเลยครับ ครับมาดูภายในนะครับ มาดูเลยครับ ตัวรุ่นท็อปสุดนะครับเบาะแถวหลังจะสามารถพับได้นะครับเป็นจุดที่ เด่นเลย ครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะเดิมๆจากโรงงานเลยครับ ให้ดูครับ สภาพสวยมากครับภายในสะอาดครับ มาชมภายในนะครับ ด้านหน้านะครับเบาะคนขับสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ครับมาชม ภายในนะครับ พวงมาลัยจะเป็น multifunction นะครับ มาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ลูกค้ารุ่นนี้ครับ ปั๊ม ABS ครับ ตัวนี้ตัวปุ่มปรับเครื่องเสียงนะครับ มาพร้อม Paddle Shift ครับ สามารถขับเกียร์ธรรมดาได้ครับ ลูกค้า มาดูเลขไมล์กันครับ เลขไมล์23,932 กิโลครับ ไมล์แท้ครับ การันตีได้เลยครับ สภาพโดยรวมนะครับ สวยมากเลยครับคันนี้ครับ ใครมองหารถเล็กอยู่นะครับ ราคาไม่เกิน 400,000นะครับ มาชมคันนี้ได้เลยครับ สภาพสวยมากเลย ใครหา City อยู่นะครับ ตัวปี 2013 ครับ เข้ามาชมรถก่อนได้ครับ
ครับ ตัว Honda City คันนี้นะครับ น่าสนใจ น่าสนใจมากเลยครับ หนึ่งเลย ดอกเบี้ยก็ได้ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 2.79%นะครับ ผ่อนสูงสุดได้ 84 งวดนะครับ ลูกค้าครับ ฟรีดาวน์ครับ ไม่ต้องใช้เงิน ดาวน์เลยครับ แล้วก็ใช้เงินเบ็ดเสร็จไม่เกิน 10,000 บาทครับ สามารถออกรถคันนี้ได้ครับ เราฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ให้ด้วยครับ ถ้ายังไงลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ แวะเข้ามาชมรถได้ครับ โชว์รูมเราอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ 30 นะครับ เปิดทุกวันเลย จันทร์ถึงศุกร์เปิด8โมงครึ่งถึง1ทุ่มครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ เปิด8โมงครึ่งถึง6โมงเย็นครับ เข้ามาไงติดต่อเล็กได้เบอร์ 091-735-2368 นะครับ ครับ โทรมาปรึกษาเรื่องเคสไฟแนนซ์ได้นะครับ ลูกค้าครับ ถ้าไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เล็กด้วยนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวมีรถเข้าใหม่ เดี๋ยวเล็กมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับ สวัสดีครับ